เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ดวงอาทิตย์คือแสงแห่งชีวิตที่คอยส่องสว่างให้โลกทุกวัน มันอยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่ก่อนมนุษย์ถือกำเนิด และจะยังคงอยู่ไปอีกหลายพันล้านปีข้างหน้า แต่คุณเคยสงสัยไหมว่า ดวงอาทิตย์เผาอะไรอยู่กันแน่ และทำไมมันถึงไม่ดับเลยสักที ทั้งที่ดูเหมือนจะเผาไหม้มานานเหลือเกิน เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้ เราต้องเริ่มจากการแก้ความเข้าใจผิดก่อน ดวงอาทิตย์ไม่ได้ลุกไหม้แบบไฟบนโลก ไฟที่เราเห็นจากฟืนหรือถ่าน เป็นปฏิกิริยาเคมีที่เรียกว่าการเผาไหม้ ซึ่งเกิดจากเชื้อเพลิงรวมตัวกับออกซิเจน แต่ในดวงอาทิตย์ไม่มีออกซิเจน ไม่มีควัน ไม่มีเปลวไฟ สิ่งที่เกิดขึ้นในดวงอาทิตย์ไม่ใช่ไฟ แต่เป็นพลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน กระบวนการหลอมรวมอะตอมที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ลึกลงไปในแก่นกลางของดวงอาทิตย์ สภาพแวดล้อมนั้นเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ อุณหภูมิสูงถึง 15 ล้านองศาเซลเซียส และแรงดันมหาศาลถึงหลายร้อยพันล้านเท่าของแรงดันอากาศบนโลก ในสภาวะสุดขีดเช่นนี้ อะตอมของไฮโดรเจนจะสูญเสียอิเล็กตรอน เหลือเพียงนิวเคลียสที่เป็นโปรตอนเปล่าๆ เมื่อโปรตอนหลังนี้ชนกันด้วยพลังสูงมาก มันสามารถหลอมรวมกลายเป็นธาตุใหม่ได้ นั่นคือฮีเลียม และในกระบวนการหลอมรวมนั้น มวลบางส่วนจะหายไป กลายเป็นพลังงานโดยตรงตามสมการของไอน์สไตน์ที่เราคุ้นเคย E เท่ากับ mc กำลังสอง สมการนี้คือคำตอบว่าทำไมดวงอาทิตย์ถึงเปล่งพลังได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม้ดวงอาทิตย์จะสูญเสียน้ำหนักประมาณ 4 ล้านตันต่อวินาที จากการเปลี่ยนมวลเป็นพลังงาน แต่นั่นเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กน้อยของสิ่งที่มันมี เพราะดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่มหาศาล มากกว่าโลกถึง1ล้าน3แสนเท่า และมีมวลคิดเป็นเกือบ 100%ของทั้งระบบสุริยะรวมกัน มันประกอบด้วยไฮโดรเจนประมาณ 74% ฮีเลียม 24%และธาตุอื่นอีกเพียงเล็กน้อย แหล่งพลังงานนี้เพียงพอให้มันส่องสว่างได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 10,000 ล้านปี และจนถึงตอนนี้มันเพิ่งผ่านไปเพียงครึ่งทางเท่านั้น ในแกนกลางของดวงอาทิตย์ อะตอมของไฮโดรเจนหลอมรวมกันเป็นฮีเลียมอย่างต่อเนื่อง พลังงานที่เกิดขึ้นจากการฟิวชั่นนี้จะเดินทางออกจากใจกลางอย่างช้าๆ ผ่านชั้นที่เรียกว่าเขตรังสี ที่นั่น โฟตอนหรืออนุภาคของแสงจะกระเด้งไปกระเด้งมา ชนกับอนุภาคอื่นนับไม่ถ้วน ราวกับกำลังเดินทางผ่านเขาวงกตพลังงาน มันต้องใช้เวลาหลายหมื่นปี กว่าพลังงานหนึ่งหน่วยจะเดินทางจากใจกลางมาถึงผิวชั้นนอก เมื่อพลังงานนั้นเดินทางมาถึงเขตพาความร้อนชั้นถัดไป กระบวนการจะเปลี่ยนจากการกระจายรังสี เป็นการพาความร้อนเหมือนหม้อน้ำเดือด พลาสมาร้อนจะลอยขึ้นสู่ผิวหน้า เย็นตัวลง แล้วจมกลับลงไปสู่ชั้นล่างอีกครั้ง การไหลเวียนนี้ทำให้เกิดกระแสพลังงานมหาศาล ก่อนที่มันจะระเบิดออกจากผิวชั้นนอกสุดของดวงอาทิตย์ ที่เรียกว่าโฟโตสเฟียร์ แสงเหล่านี้เองที่เราเห็นทุกวัน และใช้เวลาเพียง 8 นาทีครึ่งเท่านั้น จากดวงอาทิตย์ถึงโลก แสงนั้นคือพลังที่หล่อเลี้ยงทุกสิ่งบนโลก ตั้งแต่ใบไม้ที่สังเคราะห์แสง จนถึงลมหายใจของเรา ในทุกวินาทีที่เรามีชีวิตอยู่ พลังงานจากดวงอาทิตย์คือสิ่งที่ขับเคลื่อนทุกระบบของโลก แล้วคำถามคือ ดวงอาทิตย์จะเผาไหม้ต่อไปได้อีกนานแค่ไหน คำตอบคือ ยังอีกยาวนาน อย่างน้อยอีก 5,000 ล้านปี เมื่อเวลานั้นมาถึง เชื้อเพลิงไฮโดรเจนในแก่นกลางจะเริ่มหมด แรงโน้มถ่วงจะทำให้แก่นกลางหดตัวและร้อนขึ้นอีกครั้ง จากนั้นกระบวนการหลอมรวมจะเปลี่ยนไป ดวงอาทิตย์จะเริ่มหลอมรวมฮีเลียมกลายเป็นธาตุหนักขึ้น เช่นคาร์บอนและออกซิเจน ช่วงเวลานั้น ดวงอาทิตย์จะขยายตัวออกอย่างมหาศาลจนกลายเป็นดาวยักษ์แดง รัศมีของมันอาจใหญ่พอที่จะกลืนกลินดาวพุธ ดาวศุกร์ และแม้แต่โลกเข้าไป จากนั้นชั้นบรรยากาศชั้นนอกจะค่อยๆ หลุดออกสู่อวกาศ กลายเป็นหมอกสีสวยที่เรียกว่าเนบูลาดาวเคราะห์ เหลือไว้แต่แก่นกลางขนาดเล็กแต่หนาแน่นมาก เรียกว่าดาวแคระไวท์ มันจะไม่หลอมรวมอีกต่อไป แต่จะค่อยๆ เย็นตัวลงเรื่อยๆ จนมืดสนิทในอีกหลายพันล้านปีถัดมา นั่นคือจุดสดของดวงอาทิตย์ ไม่ได้ระเบิดเป็นมหาซูเปอร์โนวาแต่ค่อยๆ ดับอย่างสง่างาม ย้อนกลับไปในอดีต ก่อนที่มนุษย์จะเข้าใจฟิสิกส์ของนิวเคลียร์ นักวิทยายุคก่อนเคยเชื่อว่า ดวงอาทิตย์อาจกำลังเผาถ่านหิน หรือไม้ขนาดใหญ่ในอวกาศ แต่การคำนวณในสมัยนั้นพบว่า ถ้าเป็นการเผาไหม้แบบเคมี ดวงอาทิตย์จะอยู่ได้ไม่เกิน 5,000 ปีเท่านั้น จนกระทั่งต้นศตวรรษที่ 20 เมื่อไอน์สไตน์ค้นพบสมการ E เท่ากับ mc กำลังสอง โลกจึงเข้าใจความจริง ว่าดวงอาทิตย์ไม่ได้เผาไหม้เชื้อเพลิงธรรมดา แต่มันเปลี่ยนมวลเป็นพลังงาน สิ่งที่น่าทึ่งคือ พลังงานแบบเดียวกันนี้เกิดขึ้นในทุกดวงดาวทั่วจักรวาล ตั้งแต่ดาวแคระแดงเล็กๆ จนถึงดาวยักษ์สีน้ำเงินขนาดมหึมา ทุกดวงล้วนมีหัวใจเดียวกันคือ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน แรงโน้มถ่วงภายในพยายามบีบให้ดาวยุบตัว แต่พลังงานจากฟิวชันผลักออกในทิศตรงข้าม เมื่อสองแรงนี้สมดุลกัน ดาวดวงนั้นจะคงอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า สมดุลไฮโดรสตาติก ดวงอาทิตย์ของเราก็อยู่ในสมดุลนั้นพอดี ไม่ยุบ ไม่ระเบิด ถ้าการหลอมรวมในแก่นกลางชะลอตัวลงแม้เพียงเล็กน้อย แรงโน้มถ่วงจะบีบให้แก่นกลางร้อนขึ้นอีกครั้ง และเมื่อมันร้อนพอ ฟิวชันก็จะกลับมาแรงขึ้นจนดันออกได้สมดุลอีกครั้ง นี่คือกลไกที่ทำให้ดวงอาทิตย์มีเสถียรภาพมาตลอดหลายพันล้านปี ทุกวันนี้ดวงอาทิตย์ยังคงส่งพลังงานออกมาอย่างสม่ำเสมอ แม้มันจะมีการระเบิดเล็กๆ บนพื้นผิวที่เรียกว่าการลุกจ้าหรือ solar flare แต่โดยรวมแล้วมันยังคงเสถียรและมั่นคง ในชั้นบรรยากาศรอบนอกของมันที่เรียกว่าโคโรนา อุณหภูมิกลับสูงกว่าผิวเสียอีก แม้นักวิทยาจะยังหาคำตอบไม่ได้ทั้งหมด แต่ทุกการค้นพบใหม่จากดวงอาทิตย์ก็ทำให้เราเข้าใจจักรวาลมากขึ้น และพลังที่คุณรู้สึกทุกเช้า แสงที่ส่องบนใบหน้าของคุณ อาจเริ่มต้นจากการหลอมรวมของอะตอมหนึ่งในใจกลางดวงอาทิตย์เมื่อเป็นแสนปีก่อน พลังงานนั้นใช้เวลานับหมื่นปี เดินทางจากใจกลางมาถึงผิวดวงอาทิตย์ ก่อนที่จะใช้เวลาเพียง 8 นาทีครึ่ง เดินทางข้ามอวกาศมาถึงโลก แสงที่คุณเห็นในตอนนี้อาจเกิดขึ้นตั้งแต่มนุษย์ยังไม่รู้จักคำว่าฟิสิกส์ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่คุณมองเห็นดวงอาทิตย์ อย่าคิดว่ามันคือกองไฟบนฟ้า แต่ให้จำไว้ว่ามันคือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ธรรมชาติขนาดมหาศาลที่เปลี่ยนมวลเป็นพลังงาน พลังของมันไม่ได้มีวันหมด แต่มีมากพอที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตบนโลกไปอีกหลายพันล้านปี และในทุกแสงที่ส่องลงมา คือพลังจากการหลอมรวมของจักรวาลที่ยังคงทำงานอย่างเงียบสงัด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรู้ไว้ใช้จริง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของจักรวาลที่ฟังง่าย เข้าใจได้ และน่าทึ่งไม่แพ้ดวงอาทิตย์เองด้วย